สวัสดีมิตรรักแฟนเกม FC Mobile นะครับสำหรับคลิปนี้อยู่กับ Last XI เหมือนเดิมนะครับก็ ในคลิปนี้นะก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบแรงค์ใหม่นะครับเป็นการเก็บดาวนะครับไม่ใช่การเก็บแต้มเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันว่ามันเล่นยังไงครับมันเก็บยังไงมันรียังไงชนะแพ้เสมอได้อะไรกันบ้างนะครับแล้วก็การเทียบชั้นระหว่างแรงค์เก่ากับแรงค์ใหม่มันเทียบกันยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้เราเจาะลึกกันไปเลยนะครับว่าแต่ละอันเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วมาเริ่มกันเลยครับผมก็เดินทางมาถึงแรงค์แชมเปี้ยนทั้ง3โหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูใน head to head ละกันเอาสำหรับในระบบ head to head นะครับก็หน้าตาประมาณนี้นะครับก็ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเข้าไปดูเรื่องของรางวัลแรงค์เรื่องของการปรับแต่งแล้วก็มีเรื่องของการปรับทีมแผนแล้วก็เรื่องของผลนะครับดูผลว่าเรา เตะอะไรไปบ้างนะครับส่วนอันล่างสุดเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนแผนในการที่เราจะลงแรงนั้นๆนะครับเราต้องเช็คแผนทุกครั้งนะครับก่อนที่เราจะลงนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นบอกว่าเราอยู่ตำแหน่งไหนอยู่แรงไหนกี่ดาวนะครับแล้วก็มีระดับของเราท็อป 29,000นะครับแล้วก็มีรางวัลที่เราจะเล่นได้5ครั้งนะครับก็จะได้รางวัลทั้งหมด5ครั้งเกินจากนี้ก็จะไม่ได้รับรางวัลแล้วนะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นเกี่ยวกับการเข้าแมตช์นะครับ ก็จะเป็นแมตช์ไม่จัดอันดับอันนี้ก็ไม่ได้จัดอันดับลงแรงนะครับส่วนอันขวาสุดก็จะเป็นการจัดอันดับลงแรงนะฮะอ่ะทีนี้เรามาดูกันว่าในการลงแรงใน1เกมเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับเมื่อเราชนะนะครับผมอธิบายนิดนึงนะเมื่อเราชนะแพ้เสมอนะครับก็จะมีผลเกิดขึ้นก็คือชนะเสมอแพ้ใช่ไหมครับอ่ะชนะได้กี่แต้มชนะได้3แต้มนะครับเสมอได้2แต้มแพ้ได้1แต้มแต้มพวกนี้จะคิดจากระดับใต้แชมเปี้ยนลงมานะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูตรงนี้แล้วกันนะครับอันนี้คือระดับนะระดับสูงสุดนะก็จะเป็น แชมเปี้ยน FC 50 ดาวนะครับรองลงมา20 ดาวแล้วก็เป็นแชมเปี้ยน0ดาวผมเทียบขั้นให้ฟังระหว่าง ระดับ แรงที่ผ่านมาของก่อนจะอัปเดต patch นะครับก็สำหรับแชมเปี้ยน0ดาวเนี่ยความหมายก็เทียบเข้าแรง1ล้านของ patch ก่อนนะครับส่วนแชมเปี้ยน20 ดาวก็เทียบเท่ากับ 1.15 นะครับแชมเปี้ยน2นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยแชมเปี้ยน50 ดาวเนี่ยเราจะเทียบเท่าแชมเปี้ยน1นะครับก็คือ 1.3 ขึ้นไปนะครับก็เป็น50 ดาวอันนี้คือการเทียบแรงเก่านะครับเอาต่อไปนะครับก็คือเมื่อเราแพ้ชนะเสมอนะมันจะมีผลเกิดขึ้นนะครับก็จะมีแต้มที่ขึ้นมานะครับ สำหรับแต้มที่มีใช้ที่จะใช้เนี่ยก็มันจะไม่คิดตอนแชมเปี้ยนนะแชมเปี้ยนจะคิดเป็นแพ้ชนะเลยนะครับแพ้คือเสียดาวเสมอคือเท่าเดิมชนะคือได้1ดาวอันนี้แชมเปี้ยนคิดแค่นี้นะครับส่วนใต้แชมเปี้ยนลงมาจะเป็นตำนาน1ลงมาเนี่ยก็คือจะมีแต้มเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับมันจะมีหลอดพลังอยู่ด้านล่างนะครับแล้วมันจะมีสิ่งที่เพื่อนอาจจะงงนะครับบางเกมเราได้2ดาวบางเกมเราได้1ดาวนะครับจากการที่ชนะนะครับ เนื่องจากมันจะมีการสะสมแต้มโบนัสนะครับใต้หลอดพลังของเราเนี่ยจะมี 6 แต้ม 8 แต้มนะครับ 6 แต้มเนี่ยจะเริ่มจากสมัครเล่นถึงกึ่งมืออาชีพนะครับส่วน 8 แต้มเนี่ยก็คือเริ่มจากมืออาชีพถึงตำนานนะครับก็ถ้าเกิดเราเก็บพลังไปเรื่อยๆจากการแพ้ชนะเสมอเนี่ยจนครบ 8 แต้มเนี่ยมันจะได้โบนัส 1 ดาวครับแล้วถ้าเกมนั้นเราชนะไปด้วยมันก็จะได้ 1 ดาวบวกกับโบนัสอีก 1 ดาวเป็น 2 ดาวมันจะได้ไม่เกินนี้ครับ สำหรับเพื่อนที่งงนะมันจะได้ 2 ดาวนะครับแต่ถ้าชนะปกติก็ได้ 1 ดาวไปเรื่อยๆแต่ถ้าหลอดเรามี 6 แต้มเนี่ยเราชนะ 2 เกมมันก็จะได้ 2 ดาว และไม่หนึ่งระบบที่สำคัญนะครับก็จะเป็นระบบโล่ป้องกันดาวนะครับมันทำงานยังไงโล่ป้องกันดาวก็คือจะทำงานใน rank ตำนานลงมานะครับแต่แชมเปี้ยนจะไม่เกิดประสิทธิภาพนะครับของโล่ป้องกันดาวนะครับแชมเปี้ยนจะยกเลิกนะครับ ทำงานยังไงก็คือเมื่อเราแพ้เนี่ย ดาวเราจะลดใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเรามีโล่ป้องกันดาวนะครับโล่มันจะเด้งคุ้มครองเรา ก็มีกี่อันก็ได้เลยนะครับแล้วโล่นี้ก็จะ ถูก reset จากการ re-season ใหม่นะครับอันนี้สำคัญนะครับเพื่อนต้องเข้าใจนะในแชมเปี้ยนใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้เฉพาะตำนานลงมานะครับต่อไปเป็นเรื่องของระบบการ re-rank นะครับการ re-rank ต่อ1 season นะครับ ในระบบเนี่ยเขาเขียนไว้ว่าถ้า re-rank เนี่ย rank เราจะตกลงมา 5 ขั้นนะครับ5 ขั้นนะ ก็เราดูตัวอย่างง่ายๆนะครับ 5 ขั้นตอนนี้สมมุติที่ตัวผมนะครับอยู่ที่แชมเปี้ยน0ดาวนะครับไม่ถึง 20 ดาวถ้า re-rank ณเวลานี้ ตัวผมเองจะถูกลดขั้นมาจำนวน 5 ขั้นครับก็นับไปเลยครับ 1 2 3 4 5 ผมก็จะจบอยู่ที่ตำนาน 5 นะครับอันนี้หลักการง่ายๆนะครับวิธีคิดนะถ้าเราอยู่ตรงไหนเนี่ยเราจะลดมา 5 ขั้นครับอ่ะแต่มันจะมี limit นะครับ 5 ขั้นที่ว่าเนี่ย limit สุดท้ายมันจะจบ เราจะลงไปไม่ต่ำกว่าโปร 5 ครับอ่ะต่อให้เราจบที่เนี่ยจบที่โปร 3 นะครับแล้ว re-rank ลด 5 ขั้นใช่ไหมปกติมันจะลดลงไป 5 ขั้นนะครับแต่ว่าเงื่อนไขเขาก็คือ ต่อให้เราอยู่โปรเนี่ยเราตกลงมาเนี่ยเราจะไม่เกินโปร 5 ครับแน่นอนครับอันนี้แน่นอนคือไม่เกินแน่ๆครับแล้วเราก็ดันขึ้นไปใหม่นะครับอันนี้คือหลักการในการ re-rank นะครับเอาต่อไปมาดูในส่วนเสริมที่ผม แนะนำขออนุญาตแนะนำเพื่อนแล้วกันนะครับส่วนเสริมนะฝั่งซ้ายนะครับอันนี้สำคัญนะก็อันแรกจะเป็นรูปเสื้อนะครับ ตรงนี้ถ้าคลิกเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะสามารถปรับเปลี่ยนทุกอย่างได้เลยครับมีปรับแต่งโลโก้นามบัตรปรับแต่งสนามได้สนามปรับได้3แบบเลยนะครับ ทั้งสนามแข่ง Head to Head Manager แล้วก็ VSA สามารถเปลี่ยนได้หมดเลยแล้วก็ไม่ซ้ำกันเลยนะครับซึ่ง patch ก่อนหน้าเนี่ยเราใช้สนามใดสนามหนึ่งมันก็จะเป็นทุกสนามเลยนะครับอ่ะอันนี้ข้อแรกนะที่เขาปรับมาให้ใหม่นะครับเอาส่วนข้อที่ 2 ที่ผมเห็นแล้วรู้สึกว่า work มากๆนะครับก็คือเรื่องของชุดแข่งนะครับ อ่ะชุดแข่ง สังเกตนะครับชุดแข่งเนี่ยผมใช้ของอัลซาน HD นะครับมันจะมีชุดเหย้าแล้วก็ชุดเยือนใช่ไหมครับมันเป็น2ชุดนี้นะถ้าเหย้าเราเป็นสีน้ำเงินนะครับสีฟ้านะชุดเยือนจะเป็นสีขาวใช่ไหมครับแต่ เห็นด้านซ้ายไหมครับ ตรงนี้นะครับ เราสามารถปรับได้ครับว่าชุดเยือนเราจะเป็นตัวไหนชุดเหย้าเป็นตัวไหน แล้วก็โลโก้ที่ใช้เป็นตัวไหน สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ อันนี้ดีมากนะครับ คือเราอาจจะไม่ชอบชุด ทีมเยือนของชุดหลักเรานะครับ ทีมเยือนที่เราเลือกมาเราอาจจะไม่ชอบ เราก็เปลี่ยนครับทีมเยือนเราก็คลิกไปที่ทีมเยือนนะแล้วก็มาไล่ดูครับว่าเราอยากได้ทีมเยือนตัวไหน อันนี้ผมใช้ของ โค้ดนีออนนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เป็นตัวนี้ก็ได้ครับเป็นตัวสีขาวสมมุติว่า ผมใช้เป็นอันนี้ก็ได้ครับ ยืนยันปุ๊บนี่นะครับ เวลาเราเป็นชุดเหย้าเนี่ยเราก็จะเป็นชุด ของ HD อัลซานนะครับ แต่ถ้าเกิดเวลาเราเยือนเมื่อไหร่เราจะกลายเป็นชุดสีขาวชมพู ซึ่ง อันนี้คือระบบก็ทำมาดีมากครับ อันนี้ผมชอบนะ บางทีเราอาจไม่ชอบทีมเหย้าทีมเยือนเราอาจจะแบบอันนี้เพื่อนก็ลองไปปรับแต่งดูนะครับ ว่าอันไหนเหมาะสมกับเรานะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับเนี่ยเห็นไหม เราใช้นี้ก็ได้ครับ ทีมเยือนของวีซ่านะครับ ยืนยัน นี่ครับประมาณนี้นะครับ แล้วชุดโกก็เปลี่ยนนะครับ ถ้าเราได้ทีมเหย้านะครับ ชุดโกเราเป็นทีมสีเหลืองใช่ไหมถ้าเกิดเป็นทีมเยือนปุ๊บโกเราก็เปลี่ยนสีนะครับ อันนี้มันผมว่ามัน ตื่นเต้นนะ ผมว่าสนุกนะใครอาจจะใครที่ไม่รู้นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เนี่ยอันนี้ผมแนะนำให้นะครับนี่สำหรับการเลือกชุดแข่งนะประมาณนี้นะครับ ต่อมาครับเป็นเรื่องของแผนครับ เป็นเรื่องของหน้าแผนนะ สังเกตมันจะมีอยู่ 2 อันนะครับ มีรูปสนามกับรูปที่เป็น toggle switch ตัวนี้นะครับ ให้เราเลือกแผนนะ อันนี้ถ้าเพื่อนมีแผนกี่อันมันจะโชว์มาหมดเลยนะครับอันแรกผม head to head 1 2 แล้วก็มี manager with A นะครับ วิธีการใช้นะก็คือก่อนที่เราจะลงแรงนะครับ หรืออาจจะ ทำอะไรก็แล้วแต่ในโหมดแรงนะครับ เรามาที่นี่ก่อนครับ มาที่ตรงนี้ก่อนนะครับ เรามาดูกันว่าแผนที่เราใช้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง เราเลือกแผนไหนแล้วปรับให้ถูกนะครับ อันนี้ปรับมาเป็น head to head 1นะครับ 4 2 2 2 นะ อันนี้เราก็เซตตัวเซตอะไรให้พร้อมนะครับ แล้วก็ head to head อันนี้ก็นี่อันนี้ 4 2 3 1 นะครับ ปรับแผนให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็มีอันนี้เป็น manager USA ก็ปรับให้ถูกต้องจัดตัวให้เรียบร้อยนะครับ พอเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยวิธีการใช้งานก็คือเรามาข้างล่างครับ ตรงนี้เราจะเล่นโหมดนี้เราอยู่ในโหมดตัวต่อตัวใช่ไหมเราก็ต้องไปเลือกตรงนี้ก่อนนะครับนะโหมดตัวตัว1ตัวต่อตัว2นะครับ เราก็เลือกแล้วเราก็กดเข้าเล่นแมตช์ นะครับ เราต้องเปลี่ยนก่อนนะ บางทีเปลี่ยนปุ๊บเรายังไม่ได้เปลี่ยนตรงนี้ มันอาจจะแบบไม่ใช่แผนที่เราใช่นะครับ ใช้นะครับเอาต่อมาเป็นรูปกระดาษตรงนี้เป็นสถิตินะครับ ก็เช็คสถิติว่าอันนี้ย้อนหลังได้ไกลเหมือนกันนะย้อนหลังได้มา10แมตช์นะครับ10แมตช์นะย้อนหลังก็ย้อนได้หมดนะครับว่าเป็นยังไงบ้างแล้วสุดท้ายนะครับถ้าเพื่อนๆอาจจะแบบฟังผมแล้วอาจจะงงแต่ผมพยายามย่อยให้ทุกคนเข้าใจง่ายที่สุดนะครับ ถ้าอยากจะอ่านรายละเอียดจริงๆนะผมว่ามาที่ตรง information ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไล่อ่านดู ผมว่าตรงนี้เพื่อนๆอาจจะเข้าใจได้ยิ่งขึ้นนะครับสำหรับที่ผมอธิบายไปแต่ผมแบบพยายามสรุปย่อยมาให้แบบเข้าใจง่าย ๆนะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าดูแล้วเกิดไอเดียได้แรงบันดาลใจ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกัน